สวัสดีจ้าตกแรงมากพี่น้องค่ะหาโมงแรงยังกันแดดดีดีพี่น้อง พาเด็กหน่อยมาซื้อขนม godis godis candy พี่น้อง จ้า <laughs> พาเด็กๆมาซื้อขนมนะคะ candy ค่ะ candy รถหลายหลายพี่น้องค่ะ วันศุกร์เนาะมื้อนี้เนาะวันศุกร์นะจ๊ะ Candy World Candy World เห็นปะอืมข้างหลังก็แอลกอฮอล์พี่น้อง <laughs> แล้วกำลังจะเข้าไป Candy World นะคะ godis เอ้ย ขนมโลกนะคะ อืม มาเข้ามาแล้วพี่น้องค่ะ โลกของขนมนะคะ พี่น้องค่ะคุณนะปาดคักขนาดเครื่องดงเครื่องดื่ม
Mamma!
ครับ
Pokémon där.
อืม กินอะไรดีคะ มาจ้าพี่น้องค่ะโผดโพร้านขายขนมพี่น้องเอ้ยกินอะไรคะเลือกได้นะคะคุณนะเออ อันนี้ก็มีไปซื้อร้านไทยเนาะพี่น้องเบาหวานถามหาแล้วแบบนี้เนาะเบาหวานถามหาเลย
Roger!
อ๋อ Plocka då. Ja, ta fiskarna.
Och haj!
Ta fiskarna. Oj, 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 oj. Kan du det? Maja på dig.
Jag har ingen hjälp.
ป้าดพูนะตักแต่ละเสือพอแล้วพอแล้ว Det räcker. Det är för mycket. Hör du det?
Men jag gillar de här.
Ja, men det räcker. Jag kan ta annat också. ตักกันอื่นน้ำต่ออ่ะมีหอดมามาเกาหลีพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้องค่ะผู้นาได้ถุงบักใหญ่หนึ่ง
Lite godis.
อ๋อกลับบ้านไปกินขนมต่อบัดที่นี่กลับบ้านกินขนมแทนข้าว <laughs> เล็กหน่อยมากนะพี่น้องค่ะเราเล่นซื้อแล้วค่ะเด้อ
Du kan ta det på Ica då.
จ้า วันนี้จะมาหากินข้าวแลง จะมาฝากท้องร้านไหนคะวันนี้ ตามมาดูนะจ๊ะวันนี้จะมาฝากท้องร้านไหนคะ <laughs> คุณรถรถจอดอยู่คุณพี่น้องค่ะ โอ้
Den lokala.
คนหลายได้มือนี้มือนี้วันศุกร์เนาะค่ะเนาะวันนี้วันศุกร์มาฝากร้าน มาฝากท้องร้านนี้พี่น้องค่ะ หัวหินเนี่ยแหละค่ะ ตามสายอ้อยมันเรือมาเลยนะคะโอ้ยลิ้นพันกันพี่น้องค่ะโอ้คนหลายฮะฮะคนขึ้นหลายถึงพี่น้องค่ะ มากินอาหารไทยนะคะ มาจ้า วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวนะจ้าพี่น้องค่ะมาได้จ้าก๋วยเตี๋ยวหมูแดงค่ะ ใส่เกี๊ยวด้วย อร่อยอร่อย อันนี้สี่อย่างนะคะ อาหารสี่อย่างนะคะ โรบินกับอันตอนกินผัดไทยนะคะ มาได้อจ้า กินข้าวแลงนำกันค่ะมื้อนี้ อร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ ทานข้าวเสร็จแล้วจ้า ตบท้ายด้วยของหวานอีกแล้วนะคะ <laughs> พี่น้องจ้า กล้วยทอดแล้วก็ไอศครีมนะคะพี่น้องค่ะ ตบท้ายด้วย
Och så gäller det att sätta fast den riktigt så den bara poff
อาหาร อาหารหวานนะคะกินอาหารคาวเสร็จแล้วเหลืออาหารหวานนะคะพี่น้องค่ะ มาเลยจ้าพี่น้องค่ะ
Ja, man ringer och grejer.
ไม่อ้วนก็อยู่ไม่ได้นะคะ ถึงบ้านแล้วจ้า ไปกินข้าวแลงมาแล้วก็ซื้อขนมนะคะหอดบ้านแล้วโอ้คือมืดแท้ มืดตื้อๆไม่ได้เปิดไฟเลย
Håll i.
อะไรเนี่ย โอ้ยเปิดกินขนมในรถพี่น้องจะแม่นเนาะ อดไม่ได้ก็อย่างงี้โอ้ยมืดตื้อๆพี่น้องเอ้ยเออหันมาฟังนี่
Kom nu.
ครับ เปิดเร็วๆเปิดประตูหน่อย หนาวหอดบ้านหอดซ่องแล้วพี่น้องค่ะ
Krönikan eller inte?
Ja, jag tar. Vänta. Tack så mycket. Nu vi går in. เข้าบ้านแล้วพี่น้องค่ะ
Jag här, jag är här.
อืม Bra. Här godis, varsågod. ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังแรงใจให้สาวอ้อยค่ะ พี่น้องค่ะ บ๊ายบาย คลิปนี้ก็แค่นี้ละค่ะ บ๊ายบายจ้า